สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกพาเจริญนะคะ ที่พบพระ ชมเลย ตอนนี้น้ำยังสวยอยู่เลยค่ะ ยังสวยอยู่เลยนะนั่นน่ะเออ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 กดล็อกนะ กดล็อกฝั่งนี้ให้หน่อย เร็วเร็วเร็ว กดล็อกให้หน่อย โน่นโน่นโน่น โน่นสองสาวสองสาว เอ๊ะไงล่ะพี่จอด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 ถ่ายหน่อยภาพนี้กำลังสวยเลย เอ๊ะชมนกชมไม้นั่นน่ะ นี่นะคะน้ำใสแป๋วเย็นเจี๊ยบมือเย็นเจี๊ยบนี่มือเล็บเขียวไปเลย น้ำตกยังสวยอยู่นะคะตอนนี้ นี่เดี๋ยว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 ถ่ายหน่อย น้ำตกพาเจริญยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีแต่งภาพไม่มีแต่ง นี่ค่ะ พาเจริญน้ำตกพาเจริญอยู่อยู่อะไรนะพบพระ
ตกนะ จังหวัดตาก
อยู่พบพระนี่ค่ะสองสาวสองสาวเป็นไงคะเย็นไหมจับใจจับใจจับใจ นี่ ดูทางนะทาง
ถ้าเข้า มันไม่อาบแน่น้ำมันมันเลย
<laughs> หนู อย่าพูดดัง
พูดดัง
<laughs> นี่นะคะนี่นี่นี่
หมายเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงก็นั่นขึ้น
นี่ใช่อุ่นขึ้น
อุ่นขึ้น
นี่
เราไปถ่ายกับข้าวเวลาเขากินข้าว
<laughs> เออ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  เออ เออ สมบุกสมบันแล้วก็ไปนะคะ ดูนะคะ หันหลังนี่หันหลังดูน้ำตกอีกครั้งนะคะจะไปแล้วหนาวไหมหนาวไหม
หนาว
หนาวมากหนาวมากค่ะเย็นมากค่ะคนกลางเต็นท์ก็
เย็นนิดหน่อย
พอดูพอดู พอได้พอได้พอได้ อากาศเย็นค่ะ ให้ดู เดี๋ยวเป็นน้ำใสนะคะน้ำใสจะเปลี่ยนให้ดู นี่อ่ะ กดผิดกดผิด จะเปลี่ยนกล้องอืมนี่ไง นี่ลำธารมาเลยน้ำยังมีอยู่นะถึงไม่มีฝนก็ น้ำตกพาเจริญค่ะ
ไปนาตัดขยับเมื่อเมื่อกี้ก็ขยับที่ไหน
นี่คือทางข้างบนมั้งคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ